ลูอมป็นพักเพื่อเเจกิ๊ดมอร์นิ yeah. ่งูีกไอน้น้น้หลังกอนะใช่ร้ไหสวัสดีไหมสวัสดีไหมฮัลโหลสวัสดีไหมสวัสดีไหมครับนี่มูราชีนี่ยนี่เป็นเป็นมูราสีจป็ที่เชมมวาวเวียนนั่นโอเคฮัลโหลสวัสดีครับสบัสดีบอ Sapa đi okay, Ok, đúng rồi Nhưng mà sân gió nè, tao gió kê Kê ta tỏ cho sân kê quan So Cũng uh, là record nó tới ổn tôi sĩ qua đám À, mà cả Ta là cái chân trái rồi Dù thì nó là sĩ tốt chút ám tốt